ในระหว่างที่แม่และน้าสาวพร้อมกับหลานของเขานั้นกำลังนั่งคุยกันอยู่เขาก็ได้กลับมาจากข้างนอกพอดีพอเขาเห็นว่าทั้งสามคนกำลังนั่งหน้าเครียดอยู่นั้นเขาก็รีบเดินกลับออกไปก่อนที่น้าสาวของเขาจะเรียกให้เขากลับเข้ามาคุยกันก่อนคือก่อนหน้านี้น้าและหลานของเขาได้พากันมาทานมื้อเย็นที่บ้านของเขาเพราะว่ามีเรื่องไม่สบายใจอยู่หลายเรื่องก็เลยอยากจะมาขอคำปรึกษากับแม่ของเขาพร้อมกับทานมื้อเย็นไปด้วยพอแม่ของเขารู้ว่าน้องสาวกำลังมีปัญหาแม่ของเขาก็ได้บอกให้น้องกับหลานมาพักอยู่ที่นี่ด้วยกันก่อนพอเขาได้ยินแม่พูดแบบนั้นเขาก็ได้เดินกลับเข้าห้องไปด้วยอาการที่เซ็งนิดๆพอหลังจากนั้นไม่นานแม่ของเขาก็ได้ใช้ให้น้าของเขาขึ้นมาตามลงไปคุยกันก่อนแต่ทว่าในระหว่างนั้นถัดมาน้าของเขาก็ได้เดินกลับลงมานั่งรอที่โต๊ะกินข้าวพร้อมกับแม่และหลานของเขาแต่ไม่นานเขาก็ได้เดินลงมานั่งคุยกันเพื่อทำความเข้าใจถึงเหตุผลต่างๆหลายวันถัดมาเมื่อทุกอย่างลงตัวในตอนเช้าน้าของเขาก็ได้เตรียมกระเป๋าเดินทางเพื่อที่จะกลับไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านให้เสร็จก่อนค่อยกลับมารับลูกของเธอแต่ก่อนที่น้าของเขาจะออกเดินทางน้าของเขาก็ได้เรียกหาเขาแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับก่อนที่น้าของเขาจะขอตัวเดินทางกลับไปเคลียร์ปัญหาที่อยู่ทางบ้านให้เสร็จเรียบร้อยค่อยกลับมาใหม่พอถึงเวลาทานมื้อเย็นแม่ของเขาก็ได้บอกให้เขานั้นขึ้นมาตามหลานลงไปกินข้าวแต่ทว่าในระหว่างนั้นหลายวันถัดมาน้าสาวของเขาก็ได้กลับมาที่บ้านแต่พอเปิดประตูเข้ามาน้าของเขาก็ได้รีบเดินเข้ามาหาเขาที่กำลังสอนการบ้านให้ลูกของเธออยู่พอหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ช่วยกันทำการบ้านต่อให้เสร็จ